สวัสดีปีใหม่จ้า วันนี้นิชชี่จะพาไปทำบุญ 5 วัด ต้อนรับปีใหม่กัน วัดแรกนะครับ วัดปิผิวนารามนะครับ ตั้งอยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ มาถึงเราก็ไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับผม ไหว้เสร็จแล้วเราก็เดินมาดูต้นสะพงยักษ์นะครับ อายุหลายร้อยปี สถานที่ที่สองที่เราจะมาไหว้ก็คือศาลเจ้าแม่หลักเมืองนะครับ ที่จังหวัดระยองบ้านค่ายเหมือนกัน บางคนอาจจะคิดว่ามีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอย่างเดียว แต่ที่จังหวัดระยองนั้นมีศาลเจ้าแม่ด้วยนะครับ วัดที่สามที่เรามาคือวัดป่าประดูพระอารามหลวงนะครับ มาถึงเราก็มาไหว้พระ ที่นี่จะมีพระนอนตะแคงซ้ายอยู่นะครับ จะเป็นพระเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดระยองครับ ที่ต่อมาคือมาวัดลุ่มหาชัยชุมพลครับ มาไหว้ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านเคยมาพำนักอยู่ที่นี่แล้วก็มาชมต้นสะตือยักษ์ที่อยู่ภายในวัดนะครับ ที่สุดท้ายที่นิชชี่จะพามาครับคือศาลเจ้าโจซือกงครับ ปีนี้เป็นปีชงของนิชชี่ก็เลยมาไหว้แต่ต้นปีเลยเพื่อความเป็นสิริมงคล ไหว้ครบ5วัดก็เดินทางกลับอิ่มบุญกันทุกคนเลยครับ